เราได้คิวแล้วนะครับ B20 ครับผม มีน้ำซุปอะไรครับเด็กกินได้ เอาน้ำใสครับ เฮ้ยน้ำดำดีกว่าน้ำซุปน้ำดำน่ากินดีกว่า เออได้ใส่กระดำ อันนี้เปิดตั้งแต่อ๋อมีช่วงเที่ยงนะครับจันทร์ถึงพฤหัสแล้วก็ศุกร์เสาร์นะครับเด็กมีค่าไหมครับ เด็กเสียค่าบริการไหม
ของน้องจะอยู่ที่137 บาทค่ะถ้าสูงเกิน90
อ๋อโอเคครับผม อ่ะ ไปโต๊ะ27ครับผมเราจะมีเป็นน้ำดำกับน้ำใสนะ พ่อ เอาน้ำอะไรครับ เอามีน้ำโค้ก อันนี้น้ำแดงเหรอ อร่อยไปด้วยครับ รออยู่ตรงนู้นป้าไปนั่งที่โต๊ะได้ครับบริการตัวเองนะ ยนต์วางถาดอัตโนมัตินะนี่ไฮเทคนะตี๋น้อยอ่ะทาวิน
นี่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 
เดี๋ยวทาวินอยากกินอะไรชี้เลยนะครับ
หมดเลยอ่ะ
หมดเลยนะ อันนี้คือ219 บาทสำหรับผู้ใหญ่ ของทาวิน130นะเด็กเกิน103เกินเด็กเกินสัก90 เซนนะครับผม เวลาสั่งของครับให้สแกนใบนี้นะแล้วก็ส่งไปนะครับผม กินเนี่ยนะครับมีพวกเฟรนช์ฟรายนะครับแล้วก็พวกนัทเก็ตมีไก่ทอดนะครับมีชีสบอลด้วยนะ โอ้โหนี่น่ากินนะครับอยากกินอะไรลูกคีบเลย น่ากินนะ อาริสซอสมาอาริสซอสอยู่นี่ ฟังกับ เฟรนช์ฟรายรอกันนะคือหุ่นยนต์นะครับผมคอยเสิร์ฟอาหารนะครับนี่ตามโต๊ะนะ ไฮเทคมากนะครับผม ครับผมอันนี้คนมานะครับไฮเทค ที่เราสั่งมานะครับผมนี่ วางเลยครับผมโอ้โหน่า ทำสไลด์น่ากินมากนะเพื่อนๆดูตี๋น้อยนะครับมีไข่ด้วยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาจะใส่ผักลงไปสีสันน่ากินมากนะไอ้นี่คือเรียกหมูกระบอกอลิส หมูกระบอกมันจะเป็นชิ้นอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่แล้วเราทำเป็นก้อนเป็นหมูสับนะนี่ใส่ลงไปอย่างนี้นะ
เขาหั่นดีมากเลยนะ
เดี๋ยวดูนะสามพ่อลูกนี้จะกินหมดไหมนะ ไม่หมดโดนปรับนะ
แล้วอันนั้นก็ใกล้จะหมดแล้ว
ไม่หมดโดนปรับนะคนละ100นะ
ใกล้จะหมด
ทาวินจะหมดแล้วนะครับชุดแรกก็เดิมนะ
เขา
ทาวินช่วยปลาครับกินกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวกินเห็ดเข็มทองก่อนนะนี่
แต่ก็กินไม่หมด
อ่ะทาวินกินหมูกันหมูนุ่มไหม หมูสันคอสไลด์นะ
อ๋อ
มันนิดนึงนะ นี่อร่อยไหมครับ นุ่มไหม อร่อยนะครับนี่ร้านตี๋น้อยนะครับนี่น้ำดำก็ได้นะครับหรือว่ากินน้ำใสก็ได้นะ
อัน ตุย
นี่ของฟ้านี่นะครับผมนี่กินกับน้ำจิ้ม จำกัดเวลา2 ชั่วโมงนะเพื่อนๆมีขนมหวานมีไอติมด้วยนะเอาละครับหุ่นยนต์อัจฉริยะเรามาแล้วครับ27ครับผมนี่ ไอติมทาวินนะครับผม
เออ
ไอติมทาวินครับผม
เล็กจิ๋วมากเลย
เล็กจิ๋วมากนะครับผมไอติมช็อกโกแลตนะครับผมอันนี้ไม่รวมในบุฟเฟ่ต์นะ อันนี้ต้องเสียตังค์ต่างหากนะครับผม
สูง
นี่
35 บาท
35 บาทนะครับผม วินครับกินหมดแล้วนะครับผมไอติมก็หมดนะหมดเลยนะ
ขอดูหน่อยป้าขอหยิบมาดูหน่อย
ของทวินก็หมดอลิสก็หมดนะดู
หยิบไอติมมาให้ดูหน่อยหยิบไอติมมาให้ดูหน่อย
ทุกคนกินหมดเลยนะครับผมสรุปแล้วอร่อยนะครับผมร้านตี๋น้อยนะจ๊ะ